สวัสดีครับพ่อกับผมคือเก่าครับผมประมวลคนหนองตูมครับผมมื้อนี้พามากินข้าวครับ อยู่ร้านไอ้ไทยครับผม ร้านรวมไทยครับผม ไว้มากินผัดกะเพราครับ กะเพราเนื้อ ลองเบิ่งกันครับเอาไปเบิ่งกันครับข้างในเป็นไง ไปกับผมเลยครับ นี่ครับผมเข้ามาในร้าน ร้านเพิ่น ขายของครับขายหลายอย่างครับผมเป็นร้านไทยครับ เราได้ได้เมียเป็นคนไต้หวัน นี่ครับผม นี่ครับลูกค้ามากิน ร้านรวมไทย ร้านรวมไทยครับผม มากับผมเบาเบาเบาดาวเดียครับนี่ อ่าเบาเดี๋ยวรูปรอครับนี่ครับทั้งครัวเพิ่น เมืองกุ๊กเพิ่นครับ กุ๊กเพิ่นกำลังเฮ็ดกับข้าว ผัดกะเพราให้กินครับผม นะครับผมร้านไทย โอ้เป็นร้านคาราโอเกะผมเนี่ย ครับสั่งกับข้าว เบิ่งเมนูครับเมนู มาเบิ่งทางนี้ก็ได้ครับเมนู เมนูกับข้าวเพิ่น โอ้เป็นภาษาเก๊กครับผม นี่ครับผมจัดร้านงามเลยครับจัดงามเลย มุมนี้ครับ อันนี้ จอร่องคาราโอเกะเพิ่นนะครับ ซ้ำ อ่า อ่าครับผมเป็นเอามาเสิร์ฟแล้ว หน้าตา ข้าวผัด กะเพรา กะเพราเนื้อไข่ดาว อ่าตัวได้กินครับครับผม จานจังหวะก่อน
เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาทครับผมจานละเก้าสิบบาทครับผม เด็ดอีหลีครับผม จานนี้ได้หลายครับเพราะว่าจานนี้เพิ่นเห็นคนอ้วนกินเพิ่นให้เลยให้หลาย
สองสองจานร้อยแปดสิบ
มาครับกินข้าวผัดกะเพราน้ำกันครับ สุดยอดครับนี่นี่เมนู ผัดกะเพราเนื้อไข่ดาว เอาครับผมครับ สุดยอดครับผม สุดยอดครับสุดยอด เอาครับมา
โอ้ย
等我一下哈。
อ๋อ เขา แซ่บครับผม ร้านนี้เป็นเน็ตแซ่บอยู่ กินน้ำกันครับผมนะครับวันนี้ข้าวนี่ปลาทองครับร้าน พี่จันเพิ่นเนี่ยครับ ร้านรวมไทยครับผมฝากทองไว้นี่ แซ่บน้องแซ่บ มาครับมา
来，你的嘛，对哈。
กินข้าวกันครับ ผัดกะเพรา กะเพราเนื้อไข่ดาว ครับผมทำยังไงครับ อืม ครับแซ่บครับ น้ำกันครับผมมา แซ่บครับแซ่บครับ
อ๋อวันนี้วันนี้ ใช้เรื่องไหนนะ
ตั้งกันครับ จ่ายตังเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์สวิต นี่ครับผม ไอสองจานครับสองจานกับน้ำสิบบาทวะ ของจานคนอ้วนครับ
好，OK 了，
ได้แล้ววะ
他 OK 了。
ได้แล้ววะ
嗯，他来了。
<laughs>
九十五，来，好，你
ครับผม
你那个水十块，然后九十五，一百零五哈。
อ่า อ่า นี่ครับผมเจ้าของคนถามมันมึงจะเป็นไงครับมันซุมือคนหลายครั้งบ่ครับ
ครับหลายอยู่ครับ
โอ้คนอ่ามาเรื่อยๆแล้วครับ
<laughs> มีเรื่อยๆครับ
กับเขาแซ่บอยู่ครับ สุดยอดครับอ่า
ครับขอบคุณครับ
มีฮอตลาบก้อยบ่ครับ
<laughs> มีคือกัน
โอ้แต่ว่าวันไอ้ไอ้อาทิตย์ แห้งหลายบ่ครับคน
วันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์คนเต็มเลย
ว่าแสดงว่ามื้อนี้มาถึงมือ
แม่น
คนบ่หลายไปไหนนะคนหลายนี่โอ้ยโจเจโจเจบุยเวลามานั่งสิเลยครับ
<laughs> บ่ค่อยหลาย แม่นครับ
เออ เอาครับผมซ้ำนี้ละขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ เอาครับผมมาคลิปนี้ ก็ขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ เดี๋ยวผมเย็ดคลิปแบบนี้ให้พี่น้องได้รับชมอีกครับผม เดี๋ยวกดติดตามช่องประมวล คนหนองตูมนี้นะครับขอบคุณครับ